สวัสดีครับ ผมนัดรถดำสายลุยครับ เรียบร้อยดีครับผม ขี่มาดีๆครับ เข้าเกียร์บ่ได้ครับผม อยู่ขิงนิ่งครับ กำลังรอช่างครับผมตอนนี้ โอ้ย อยู่กลางทางเลย เดี๋ยวให้หัวหน้าช่างครับ ป๋าลึงครับ มาดูแลครับ ขี่มาดีๆครับ เข้าเกียร์บ่ได้ไหมพี่น้อง นี่ครับ รถหนักความครับ ตะกี้ก็ล้มครับ อยู่บ่อครับ ออกมาก็เข้าเกียร์บ่ได้ครับ รอบแรกต่างหากครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เพลากลางครับ เรียบร้อยดีครับ
เดี๋ยววางเลย
เรามา ท่านนี่หัวจักหรือเปล่า เพลากลางครับผม เพลากลางครับ นี่ครับ น็อตครับ รู้สึกว่าจะขาดครับ เพลากลางครับ จอดรอป๋าครับ มาเบิ่งให้ครับ สงสัยจะได้ลากเข้าอู่ครับผม เข้าข้างทางครับ บ่ได้พี่น้อง เรียบร้อยดี น็อตจ้ำเพลากลาง น็อตขาดครับพี่น้อง
อีหลีบ่ครับพี่น้อง
<laughs> น็อตขาด เอ้ย
รถแรงครับ
ขาดค่า โจโล
อู้ต้องถอดโล่ออกเลยตัวนี้
นะครับ ต้องถอดแล้วครับผม เยอะ คนขับแรง <laughs> แรงก็รถครับ
พ่อแมนครับพ่อแมนอย่าไปเสีย
<laughs> นะครับ
พ่อเสียใกล้ขาดแล้วเลยครับ
ซอยเสีย ซอยเสียยังก็ เดี๋ยวว่า
ใช่ครับ
ซอยเสียก็โอ้ คนขับเนี่ย
พ่อแมนครับพ่อแมน โทษครับบ่แห้งหรอก
<laughs> ซอยเสียก็ ขาดมาแล้ว มีคนลมเบาหันออกมา
บ่ครับบ่ลบ
เอาละครับเดี๋ยวที่ไทยความคืบหน้าเบื้องเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้ครับเสียวัดครับคนโก นั่นน่ะรถเป็นอย่างงามนี่นั่น ตัวแรงกันน่ะ เท่ขนาด
โอ้ ไงครับ
ไงต้องไปขุดขึ้นมาแล้ว นี่เปื่อย
โอ้วันนี้มันก็เห็นแล้วเนาะตัวมันสิขาดกันเลย
ห้องหลอดไปแล้วนะ นัด
บ่
เพียงหลาดไปแล้ว ทางรถนัด
รถร่วมเจริญ
ชายจะหยิบชายหยิบ
โม่แปลอันสลิง ไม่เกินมาแล้วมันเนี่ย
เอาเพิ่น
จะเชื่อแล้ววะ
เฮ้ย43 14 45
เข้า
ถ้าไป3,000ก็จะอยู่แพ้
โอเค
ที่ไปไกลเดี๋ยวดี
ตัว
ยูทูบ
โม่
สลิงว่าไม่อยากสบายเยอะแต่
ผมนะ ความขาดนี่
10 ล้อเป็นหยังวะ โอ้ยมันจะแนวไหนหรอเอ้า
ตัดก็
มันบ่ล็อกตัวนี่แหละโอ้ยนี่ตัวนี้ทับมันน่ะ
เอา ตอนไปเอาเหล็กต้นเอาปูนต้น
เนี่ยเนาะ
แมน
โอ้
บ้านไหนไม่ได้เลย ลากกินลากได้เลย ลากกินเลยเลย
ไป
ดำคือ
เดินเรื่อง
ผมมีคนไปโบกรถด้วยนะ ต้องถึงไม่ได้เลยนะ ไม่ได้หรอกเขาลากไปโน่น
ก็เสียอยู่ไว้ยังไงความรถนัก เวลาขั้นนี้แหละ
ลากขึ้นเนี่ย
เออ
ว่าเราต้องไปเมืองจังหวัดดีส่งรถจังเลย
เนี่ยต้องมึงจังหวัดส่งขึ้นมาล่ะ
มีคนไปโบกรถ
ต้องไปแต้มเอาไฟแต้มรถตัวนี้ออก
ออกงานมาแล้ว
รถตัวนี้มันบ่ใหญ่เนาะตัวนี้มันน้อย
พอตีผมก็มาจากขายของ
เขาขึ้นราคาแล้วบอกเพื่อจะไปขาย
โอ้โหแบบ
วัดลาก
เสียวัดนะ
ขายเขาว่ะ โอ้จะจังหวัด เอาเดี๋ยวว่ะ
มีเหล็กครับ
เจ้าเนี่ย ว่าต้องเข้าเงิน ไป
เหล็กครับนี่ว่าไปเล็กเหล็กครับ มีเหล็กวะ
ไปข้างรถเขาไม่หรอก
รถข้างหลังมาเลยครับ
มาให้จบไป ก่อนนี่
ก่อนเลย ก่อนคือบางแค่
สมัครหมู่วัดนะ
ใช่กัน
<laughs>
แจกวัด
เอาแล้วไปเชือกไปแล้ว
มองลาครับ
พอดาดหลังเลย
ลูกพี่มาบ่โมงเลย
ว่าครับ
เรียบร้อยดีเจ้า
งัดงัดด้วย
พอปะ
บอกครับ
ได้วะนี่ไหม นี่วะเหล็ก เออเด็ก ตัวนั้นมันอยู่วะล่ะ เหล็กเชือก
นี่เด็กเดียวอยู่ดอก
นะ
ก็จะมาถึงเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเป็นวันเราก็หักเดี๋ยวไป ผมก่อนนะมันก็นาน
นี่โอ้มาใช่หมด กูยันพอเลยดาบหัวเลย
พอดาดพ่อของวัด พูดหน่อยๆ
เห็นบ่เห็นงูบ่นี่บ่นี่วัด เห็นงูบ่น่ะ
เนี่ย
ลมพอดีเลยว่ะ
โอ้ย
<laughs> ลมคนพอดีเลย
ได้บ่ พ่อก็หลวงพ่อเนี่ย มีทางไหนวะ เออ เดี๋ยว ดันเดินหนามากเลยขนาดบอลเออ
เขาก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวดินเดี๋ยวไปอู้เขาเดี๋ยว เตรียมกันได้ เดี๋ยวไปใต้นอนออกกัน เอาเหล็กมาตอกเอาน็อตตัวปูนั่นออก เออนี่ว่ามันนั่น เรามีตัวเกาะ เอา ไปพาไปเทดินแล้วกันเอาเนี่ยอะไร
วัดพอวัด
เฮ้ยเอาอันนี้
วัดต่อกันวัด
รถอันออกมารถคันนี้ออกมา โดนนี่ดิ
ไปเทดินรอเดี๋ยวเรามาเห็นเราที่หลัง
เออ
มันอันตรายอยู่ด้วยมันถึงโน่น อันตรายถึงโน่น
ขึ้นโน่น มันเอาเรือเข้า อุปกรณ์นอนบ่พร้อมพากันไปเทดินหรอไป เดี๋ยวงัดกัน
ไปครับเราไปเทดินก่อน ทีมงานไปเทดินก่อนครับเราจึงมาสอบไม่ที่หลังครับ
โอเค
แต่อย่าเรื่องวางเลย
นี่ครับ
กลับไปเทดินเลยเดี๋ยวอย่าเรื่องน่าสิมาเรื่องที่หนึ่ง
เด้ ไปเนี่ยน่ะ
โอเคไป ส่ง
บาย
ไปเจอกัน
ว่าไม่เสียดอก
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจะติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆครับสวัสดีครับ